สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม มื้อนี้ก็ บ่มีหยังครับผมกลับมาฮอดอยู่ฟาร์มเฮาแล้วเนาะครับผม ก็เลยมาให้เบิ่ง ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อยู่ในฟาร์มของเฮานะครับ ก็มีลูกค้าถามมาหลายๆคนนะครับผมว่า JT ฟาร์มน่ะเลี้ยงนกกระจอกเทศเพื่อหยัง ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีครับผม การเลี้ยงนกกระจอกเทศก็คือ เป็นการเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ของนกกระจอกเทศของเราก็เลี้ยงเพื่อการขยายพันธุ์ เพราะว่า ตอนนี้นกกระจอกเทศก็ยังอยู่ เขาเรียกว่าในการขยายพันธุ์ยังอยู่หน่อยครับผม ในประเทศไทยของเราเนาะครับผม ยังอยู่หน่อยครับผม ยังบ่ทันได้หลายตามที่ว่าอยากจะเฮ็ดเป็นตลาดเนื้อนะครับผม ตอนนี้ก็สามารถแบ่ง ให้ลูกฟาร์มหลายๆฟาร์มได้เด้อครับผมบ่แม่นว่าแต่ จะให้เฉพาะ ผู้ที่สนใจ ทางฟาร์มของเรานะครับผม นกกระจอกเทศมี3สายพันธุ์เด้อพี่น้อง มีข้อแดงข้อน้ำเงินแล้วก็ข้อดำครับผม อยู่สายพันธุ์ที่ผมเลี้ยงตอนนี้ก็จะเป็นข้อน้ำเงินครับ เบิ่งแม่พันธุ์ครับผม แม่พันธุ์บ่ได้ตัวน้อยเด้อครับ แต่ว่า ล่านี่ก็คือตอนนี้ก็คือ เป็นว่าจั่งใดคือเขา ตัวเขา เป็นสัดครับผม เวลานกเป็นสัดเขาจะบ่ได้ยืนยืดคือจั่งตัว บ่ได้ยืนยืดคือจั่งตัวผู้ครับผม จะยืนแบบดรอปๆลงแล้วก็ปีกสั่นตลอดครับ นั่งนั่งนั่ง เพลง อันนี้จะเป็นการผสมพันธุ์ครับผม นี่เราสามารถสั่งได้ ย้อนหยังเพราะว่าเป็นฤดูการผสมครับผม นี่ครับตัวผู้ก็จะเริ่มผสมพันธุ์เลยครับผม เวลา ผสมพันธุ์ตัวเมียเขาจะนั่งลงครับตัวผู้เขาจะกระทืบเท้าใส่ครับ หำก็จะออกมาจั่งซี้แหละครับผมแล้วก็ สอดใส่ไป อยู่ข้างในของตัวเมียครับผม รอบนี้จะเป็นรอบที่2ของคู่นี้แล้วครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ หน้าผสมพันธุ์ครับบ่มีหยังครับแต่ละมื้อ เดี๋ยวก็ ผสมเดี๋ยวก็ผสมครับผมแล้วต้นมี พอชบาเฮาเนี่ยคุมตัวเมียได้ดี มื้อหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2-3 รอบ 4 รอบแล้วแต่ครับผมเบิ่งครับ ฟังเสียงข้าง ลูก พ่อขอสัมภาษณ์หน่อยลูก มันเป็นอาการยังไงถึงร้อง บอกพ่อหน่อยลูก เบิ่งครับ บ่ฟังเสียงคนเลี้ยงเลย หือแค่นี้ นี่ครับผม นกกระจอกเทศบ่ทันได้กินน้ำเลยเนาะ จังซี่ครับ นี่ครับ การผสมพันธุ์ หลังจากที่ผสมแล้ว เขาก็จะกินอาหารกินหยังไปครับผม อันนี้พ่อพันธุ์อยู่นี่ตัวใหญ่คักเด้อจะบอกให้ครับผม150 160กิโลครับผม หลังจากผสมเสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปของเฮาก็คือ เป็นตัวนี้ครับตู้ฟักไข่ของ JT ฟาร์มครับผมเป็นตู้ควบคุม อุณหภูมิครับผมเฮาก็มาเข้าตู้นี้เป็นการฟักลูกนก ควบคุมอุณหภูมิความชื้นจากแอร์ครับผม หลังจากนั้นเฮาก็จะได้นี่ที่เด็ดของเรา อันนี้จะเป็นลูกนกน้อยครับ นี่ลูกนกน้อย ตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่15มื้อแล้วครับผมเบิ้งเบิ้งครับผมลูกนกน้อย15มื้อ อันนี้ลูกมา อันนี้ลูกมา อันนี้ลูกมาเร็ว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  นี่ครับลูกนก15มื้อเฮาเนาะ แผ่นกล่องบ่ทันครับกำลังหัดเล่นใหม่เซลฟี่ใหม่ นี่ครับผม15มื้อกัน กลับมาฝั่งนี้ปึ๊บ ฝั่งนี้จะเป็นรุ่น2เดือนแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น2เดือนครับผม นี่2เดือน2เดือนลูกนกเข้ากับประมาณนี้ครับผม ที่พ่นสีไว้อยู่กลางหลังคือนกติดจองเด้อครับ พี่น้อง นกติดจองตัวใดบ่ทันพ่นสีคือนกยังบ่ทันได้ถืกจองครับผม นกก็จะเป็นไซส์เดียวกันงามๆครับผมจาก JT ฟาร์มเฮาครับผม การเลี้ยงนกกระจอกเทศก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ครับ ผู้ใดลองก่อนผู้นั้นก็ มีผลผลิตก่อนก็ได้ขายก่อนครับ ผู้ใดลองที่หลังก็ค่อยขายนำกันที่หลังครับผมบ่ได้ซีเรียสการขายครับผมผมก็เลี้ยงไว้เป็นนก1เดือน นก2เดือน นก3เดือนก็ได้ครับผม มีเวลาเฮาก็ มาถ่ายคลิปลงครับผม ให้ผู้นั้นผู้นี้ได้เบิ่งแหน่เพิ่นก็สิมักไปครับ นกน้อยๆกำลังโตงามครับผม อันนี้2เดือนเนาะ นี่ครับห้องกกผมเป็นจังซี่เด้อครับเด้อห้องกก กับซูมกล้องให้เบิ่งก่อน พาไปเบิ่งห้องกก ครับ ข้างในก็จะเป็นจังซี่ครับ อันนี้ลูกนกนอนนี่ครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ลูกนกก็มีประตูเข้าไปเนาะเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ให้ลูกนกนอนอยู่ข้างในครับผม อันนี้ก็มีหลอดกกครับ อันนั้นนก15มื้อครับ นอนอยู่คอกใน อันนี้รุ่น2เดือนให้นอนอยู่ตรงนี้ครับผมก็มียังมีไฟคือครับ ต้องใส่ไฟกกคือเก่านะครับ มันกันแดดกันลมกันฝนได้ครับผม นี่ครับเฮาก็มีประตูแล้วก็เฮาก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ครับเลี้ยงง่ายๆครับอย่าไปซีเรียสครับผมการเลี้ยงนกกระจอกเทศ เฮาก็ บ่ได้ให้ความสำคัญอิหยังมากมายเฮาก็บ่แม่นว่าเลี้ยงปล่อยถิ่มครับแต่ว่าเฮาก็ควรมีความรู้ ควรมาศึกษาก่อนจักหน่อยก็ดีเด้อครับเด้อ อันนี้ผมกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาอยู่ 5-6 ปีครับผมกว่าจะประสบความสำเร็จ บัดทีนี้พี่น้องก็สิได้ความสำเร็จจากผมไปเพราะว่า ผมเป็นคนที่ บ่หวงวิชา คือสามารถอิหยังที่ผมเฮ็ดมาแล้วผมรู้ ผมก็สิ บอกพี่น้องไปครับผม โทรมาคุยมาสอบถาม มาเล่นนำกันได้ครับผม JT ฟาร์มเฮาก็ยินดีต้อนรับ ทุกๆคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงนกกระจอกเทศครับผม นี่ครับโอ้อยู่ง่ายกินง่ายครับ อาหารยามเช้าบ่มีหยังครับผักบุ้งกับหัวอาหารครับกินง่ายๆผักบุ้งหัวอาหาร ครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ฟักนกครับผม เป็นตู้ระบบแอร์ครับ ใส่แอร์ทำงานช่วงนี้ก็ นกเบิดฤดูกาลครับผม มาเบิ่ง ลูกนกน้อยกินอาหาร มาลูกมา นี่ครับตัวน้อยเฮา เบิ่งครับตาฮักคือหยังนี่ครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันเขากินอาหาร หากินไปลูกกินไป โอ้เนาะตาฮักเนาะ นี่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นหัวอาหารไก่ครับ ผักบุ้งเบิดแล้วก็ ให้กินอาหารครับช่วงนี้ก็บ่แม่นว่าบ่ให้หลายให้น้อยครับก็ให้ในปริมาณเพียงพอสำหรับการต้องการของ กระเพาะเขาเนาะ คันมีให้กินตลอดก็ดีคันบ่ให้กินตลอดก็บ่ดี ให้กินหลายก็บ่ดีเราต้องเบิ่งปริมาณตัวนกพร้อมครับที่เอาถิ่มไว้หลายไอ้นี่ก็บ่แม่นว่า หยังหนึ่งนกมันแข็งแรงขาสวยข้อสวยก็คือเขาสามารถกินอาหารได้เกือบเบิดมื้อครับผมแต่ว่าเราก็ลดแน่นี่อีกหน่อยผมก็เอาออกครับผมเพราะว่าเราไว้ให้รอบค่ำเนาะเดี๋ยวรอบค่ำไม่กินกินหลายท้องเดี๋ยวกระเพาะนกน้อยจะบ่ย่อยครับผม เราก็ต้องเอาออกรอบแรกอาจจะเป็นเฉพาะ เอาจะเป็นเฉพาะผักบุ้งก็ได้ครับผมนี่ เบิ่งครับโอ้ตัวน้อยตาฮักแฮงครับผม ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ต้องมาถามกันครับต้องมาสอบถามกันครับผมการเลี้ยงบ่ได้ยาก ผมมีหยังผมก็สิบอก ให้ครับผมเป็นความรู้เป็นประสบการณ์ของผมเอง นั่นแหละคือบ่เห็นตัวนก โอ้ไม้อิหยังบุใส่ก็บ่ทันเป็นครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นตัวนกบ่แดดมันร้อน ถ่ายใกล้ๆอ่ะ ลองเบิ่งนี่นกกระจอกเทศกินอาหารจั่งซี้แหละครับ ลากินก็จิกกินไป นกตัวนี้อยู่ประมาณ 15 ถึง 17 มื้อครับผม นกกระจอกเทศฟักไข่ ใช้เวลา 42 มื้อครับ อุณหภูมิ 36.2 นะครับ ผู้ใดอยากรู้จักกับประมาณนี้ครับ 36.2 ควบคุมโดยห้องแอร์พิเศษ เขาเอิ้นว่าห้องควบคุมอุณหภูมิครับผม ห้องควบคุมอุณหภูมิได้ ลูกนกผสมพันธุ์กันเหมือนกับที่ผมถ่ายเมื่อกี้ก็คือ มีโอกาสจะได้เป็นตัวนกเบิดทุกตัวครับผม ตู้ฟักตอนนี้ทางเฮาก็มีแล้วครับผม ผู้ใดสนใจตู้ฟักสามารถโทรติดต่อสอบถามมากับผมได้เลยนะครับผม จะมีตู้ฟักรุ่นพิเศษครับผม รุ่นที่บ่ได้ใส่ห้องแอร์จั่งซี้แล้วครับผม ทางผมทดลองใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับลูกนกที่เกิดใหม่นี่ครับ คือใส่จากตู้ที่บ่ได้ใส่ตู้แอร์ครับผม ขายให้เฉพาะลูกฟาร์มผมนั่นแหละ หรือว่าผู้ใดสนใจก็ยังโทรสอบถามได้ครับผม แต่มีข้อแม้ว่าต้องมารับเอาอยู่สุรินทร์นะครับเด้อ EP นี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมก็มีหยังเดี๋ยวผมจะมาแนะนำลงอีก อันนี้ผมจะลงไว้ใน YouTube ก่อนเด้อครับผมเด้อ ทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องมากดติดตาม กดแชร์กดไลค์นะครับผม ช่อง YouTube กับ JT Farm Optic JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์แต่เป็นเพจกับ JT Farm ภาษาอังกฤษครับผม ตัว J ตัว T ตัว F ตัว A ตัว R ตัว M ครับผม แล้วก็ นกกระจอกเทศสุรินทร์ครับภาษาไทยครับ มันก็จะขึ้นเป็นเพจผมเนาะพอถ้าขึ้นมาแล้วพี่น้องก็เข้าไปกดติดตามได้ครับผม ผมมีหยังผมจะลงในเพจ มีคลิปลงคลิปเลี้ยว มีคลิปสั้นคลิปยาวก็ลงไว้ในเพจครับผม การเลี้ยงการให้อาหารการหยังผมก็สิลงไว้อยู่ในนั้นเลยก็ฝากพี่น้องผู้ที่สนใจในเรื่องนกกระจอกเทศก็ เข้ามาศึกษาเข้ามาสอบถามกันได้เด้อครับเด้อ โอเคครับ EP นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ